Now June 24, 2024. And celebration on the auspicious occasion of His Majesty the King's 6th Cycle Birthday Anniversary, July 28, 2024 Monday. Now documentary on the 6th cycle of His Majesty's Birthday Anorat Ramyen, episode, His Majesty's Grace in Agriculture.
พระกรุณาธิคุณด้านการเกษตร เกษตรวิทยาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์บริเวณบ้านกองแหะหมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่จำนวน 1,350 ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการเป็นคลินิกเกษตรเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริในรูปแบบของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชนเป็นศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่รวมทั้งเพื่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์สภาพแวดล้อมให้เกิดเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์เป็นแหล่งผลิตอาหารธรรมชาติและมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 โดยดำเนินการเพาะชำกล้าไม้โตเร็วจำนวน 50,000 กล้าเพื่อแจกจ่ายให้ราษฎรนำไปปลูกขยายผลใช้ประโยชน์ในชุมชนและครัวเรือน ปลูกป่าไม้ใช้สอยไม้โตเร็วจำนวน 120 ไร่เพื่อให้ราษฎรมีพื้นที่ป่าไว้ใช้ประโยชน์เป็นถ่านฟืนหุงต้มอาหารและส่งเสริมราษฎรผลิตและใช้เชื้อเพลิงชีวมวลมาใช้สอยในชีวิตประจำวันเกิดการเรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน